3 หลักฐานที่ยืนยันว่าคุณเป็นคนพิเศษสำหรับพระเจ้า คุณจะรู้สึกอย่างไรครับถ้าคุณเป็นคนพิเศษของผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาล 3 หลักฐานดังต่อไปนี้เป็นสิ่งที่ยืนยันว่าคุณเป็นคนพิเศษสำหรับพระเจ้าและความจริงต่อไปนี้อาจเปลี่ยนชีวิตของคุณไปตลอดกาลหลักฐานชิ้นที่ 1 คือ พระเจ้าทรงสร้างคุณให้เหมือนพระองค์ พระเจ้าทรงสร้างทุกสิ่งได้เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่แปลกนะครับไม่เกินความสามารถของผู้ที่เป็นพระเจ้าแน่นอนแต่ที่แปลกคือพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ให้เหมือนกับพระองค์นี่สิเนี่ยเป็นเรื่องแปลกโดยทั่วไปของชีวิตมนุษย์เนี่ยจะไม่สร้างสิ่งใดให้เหมือนกับตนยกเว้นลูกของตนใช่ไหมครับไบเบิลกล่าวว่าพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ขึ้นตามพระฉายหรือภาพสะท้อนของพระองค์ความจริงข้อนี้ได้สะท้อนถึงฐานะว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าเป็นคนพิเศษสำหรับพระองค์พระเจ้าต้องรักมนุษย์มากแค่ไหนครับถึงสร้างให้มีลักษณะเหมือนกับพระองค์ให้มีชีวิตมีวิญญาณมีความคิดมีจิตใจแตกต่างกันตรงที่มนุษย์มีร่างกายเท่านั้นทรงให้อำนาจครอบครองและทรงสวมศักดิ์ศรีเหนือสรรพสิ่งความเล็กน้อยของมนุษย์นะครับถ้าเปรียบกับจักรวาลแล้ววิทยาศาสตร์เปรียบว่าถ้าทั้งหมดของจักรวาลเนี่ยเปรียบเท่าเหมือนกับโลกใบหนึ่งมนุษย์เนี่ยจะมีขนาดเท่ากับฝุ่นของฝุ่นอีกทีหนึ่งการมีหรือไม่มีเราเนี่ยอาจไม่มีผลอะไรต่อจักรวาลเลยนะครับวันนี้ถ้าหากเราจากโลกนี้ไปคนอาจจะลืมชื่อเราภายใน2 สัปดาห์แต่นั้นไม่ใช่สำหรับพระเจ้านะครับพระองค์จะไม่ทรงลืมเราหรือละทิ้งเราเลยมนุษย์เล็กน้อยมากนะครับเล็กน้อยแต่ไม่ต้อยต่ำสำหรับพระองค์เพราะไบเบิลกล่าวว่าพระเจ้าผู้ทรงสร้างจักรวาลนั้นทรงสร้างมนุษย์ให้ต่ำกว่าพระองค์แต่หน่อยเดียวไบเบิลกล่าวว่ามนุษย์เป็นผู้ใดเล่าซึ่งพระองค์ทรงระลึกถึงเขาและบุตรของมนุษย์เป็นใครเล่าซึ่งพระองค์ทรงเยี่ยมเขาเพราะพระองค์ทรงสร้างเขาให้ต่ำกว่าพระเจ้าแต่หน่อยเดียวและสวมศักดิ์ศรีกับเกียรติให้กับเขาพระองค์ทรงมอบอำนาจให้ครอบครองบรรดาพระหัตถกิจของพระองค์พระองค์ทรงให้สิ่งทั้งปวงอยู่ใต้ฝ่าเท้าของเขาความจริงข้อนี้ทำให้คุณภูมิใจนะครับว่าชีวิตคือของขวัญจากพระเจ้าและคุณเป็นคนพิเศษสำหรับพระองค์และสิ่งที่พิเศษกว่าการสร้างคุณให้เหมือนพระองค์คือประการที่2ครับหลักฐานชิ้นที่2คือพระเจ้าทรงส่งพระบุตรมาไถ่บาปให้กับคุณพระองค์ทรงสำแดงความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแก่มนุษย์ไบเบิลกล่าวว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์เพราะว่าพระเจ้าทรงให้พระบุตรเข้ามาในโลกมิใช่เพื่อพิพากษาลงโทษโลกแต่เพื่อช่วยกู้โลกให้รอดโดยพระบุตรนั้นพระเจ้าทรงรักมนุษย์ทุกคนครับจึงไม่ปรารถนาให้มนุษย์ตายไปและต้องไปรับผิดชอบกับการกระทำของตนในบึงไฟนรกเพราะทรงรู้ว่ามนุษย์ไม่สามารถช่วยตัวเองให้ออกจากอำนาจของความตายได้พระองค์จึงส่งพระเยซูมาชดใช้หนี้บาปแทนเราวิธีการเดียวที่ทำให้เราสามารถรับสิทธินั้นได้คือเชื่อและวางใจในพระเยซูเท่านั้นครับเมื่อวันที่2ตุลาคมปี 1954 ร้อยโทเจมส์โอคอนเวย์นักบินของกองทัพสหรัฐได้นำเครื่องบินบรรทุกอาวุธเต็มอัตราบินขึ้นจากสนามบินขณะลอยอยู่เหนืออ่าวบอสตันเขาสูญเสียการควบคุมเครื่องบินอย่างกระทันหันในวินาทีนั้นเองคอนเวย์ต้องตัดสินใจครั้งสำคัญคือเขาต้องดีดตัวออกจากเครื่องบินเพื่อรักษาชีวิตของตนเองไว้แต่เครื่องบินจะพุ่งเข้าไปในเมืองซึ่งเต็มไปด้วยบ้านเรือนและผู้คนจำนวนมากแต่ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าคอนเวย์เลือกที่จะให้เครื่องบินพุ่งลงอ่าว ยอมสละชีวิตของตนและเลือกรักษาชีวิตของผู้อื่นพระเยซูตรัสว่าไม่มีผู้ใดมีความรักที่ยิ่งใหญ่กว่านี้คือการที่ผู้หนึ่งผู้ใดจะสละชีวิตของตนเพื่อมิตรสหายของตนความเต็มใจเสียสละจนถึงที่สุดเพื่อปกป้องผู้อื่นแสดงถึงหัวใจที่ใส่ใจในความต้องการของผู้อื่นมากกว่าความต้องการของตนเองนะครับคุณค่าของความรักนั้นวัดได้จากสิ่งที่คนหนึ่งยินดีสละเพื่อแลกกับความรักนั่นเองพระเจ้าพระบิดาทรงรักคุณมากนะครับจนยอมสละพระบุตรของพระองค์และพระเยซูก็ทรงรักคุณมากนะครับจนยอมสละพระชนของพระองค์เองนะกระทั่งยอมรับเอาความบาปของเราไว้และตายแทนเรา ความรักของพระเจ้าที่มอบให้คุณนั้นยิ่งใหญ่นักนะครับไม่มีสิ่งใดแสดงถึงความรักของพระเจ้าได้ดีไปกว่าไม้กางเขนของพระเยซูคริสต์นะครับไม่เพียงแต่พระองค์จะทรงสำแดงความรักโดยการส่งพระเยซูมาไถ่บาปให้แก่มนุษย์แล้วแต่พระองค์ยังทรงสนใจในมนุษย์ด้วยพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดสนใจในคุณ ทรงเป็นห่วงใยความรอดของคุณพร้อมที่จะให้อภัยคุณอธิษฐานเผื่อคุณและอีกหลายอย่างมากมายเลยนะครับคุณจะรู้สึกอย่างไรครับถ้าผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลนั้นสนใจในตัวคุณ เห็นหรือยังครับว่าโชคดีมากแค่ไหนครับที่คุณได้เป็นคนพิเศษสำหรับพระเจ้าและหลักฐานชิ้นที่3คือพระเจ้าทรงสร้างสวรรค์ไว้สำหรับคุณ4คำถามนะครับเพื่อทำให้คุณกระจ่างขึ้นในเรื่องสวรรค์คือ 1. สวรรค์คืออะไรไบเบิลกล่าวว่าสวรรค์คือที่ประทับของพระเจ้าหรือบ้านของพระเจ้านั่นเองนะครับพระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณสวรรค์จึงเป็นที่อยู่ของวิญญาณของลูกของพระเจ้านั่นเอง 2. ใครสร้างสวรรค์นะครับไบเบิลกล่าวว่าพระเจ้าทรงสร้างทุกสิ่งในฟ้าสวรรค์ครับ 3. สวรรค์มีลักษณะแบบใดพระเยซูตรัสว่าในพระนิเวศของพระบิดาเรามีที่อยู่เป็นอันมาก 4. สวรรค์มีไว้เพื่ออะไร พระเยซูตรัสว่าเพราะเราไปจัดเตรียมที่ไว้สำหรับพวกท่านเมื่อเราไปจัดเตรียมที่ไว้สำหรับพวกท่านแล้วเราจะกลับมาอีกและรับท่านไปอยู่กับเราเพื่อว่าเราอยู่ที่ไหนพวกท่านจะได้อยู่ที่นั่นด้วย ไบเบิลตอนนี้ทำให้เราเห็นแผนการของพระเจ้าอย่างชัดเจนว่าพระองค์ปรารถนาอยากให้เรารอดจากบึงไฟนรกและนำเราไปอยู่กับพระองค์ในสวรรค์บ้านของพระองค์ครับโดยทั่วไปแล้วนะครับคนนอกครอบครัวสามารถเข้าบ้านของเราได้ในฐานะของแขกผู้มาเยือนเท่านั้น แต่จะมาอยู่ใช้ชีวิตด้วยกันในบ้านเนี่ยก็ต้องมีฐานะเป็นลูกเป็นหลานของเจ้าของบ้านเท่านั้นใช่ไหมครับใช่แล้วครับผมกำลังหมายถึงพระเจ้าผู้ทรงมีแผนการให้มนุษย์ที่พระองค์ทรงรักมาอยู่ในสวรรค์บ้านของพระองค์หลังความตายนั่นเองข่าวดีคือสวรรค์จึงเป็นที่สำหรับทุกคนนะครับแต่ข่าวร้ายคือไม่ใช่ทุกคนที่จะได้เข้าสวรรค์เพราะผู้ที่เข้าสวรรค์ได้นั้นคือผู้ที่ทำตามกติกาของพระเจ้าเจ้าของสวรรค์นั่นเอง ดังนั้น ไม่ว่าการทำบุญการนับถือศาสนาหรือการยึดเอาความดีที่เคยทำมานั้นไม่ช่วยให้คุณได้ไปสวรรค์นะครับเพราะนั่นเป็นเพียงวิธีการของมนุษย์แต่ข่าวดีของข่าวดีคือพระเจ้าทรงเปิดเผยวิธีการของพระองค์ในการรับสิทธิไปสวรรค์ให้กับมนุษย์ไว้แล้วพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ทุกคนครับและพระองค์ทรงสำแดงความรักแก่มนุษย์ทุกคนโดยส่งพระเยซูมาไถ่บาปให้แต่ไม่ใช่มนุษย์ทุกคนนะครับที่จะรักพระองค์ผู้ที่เชื่อและวางใจในพระองค์เท่านั้นที่จะได้รับสิทธิ์เป็นบุตรของพระองค์แล้วจึงได้รับสิทธิในสวรรค์บ้านของพระองค์นั่นเองแล้วการเชื่อและวางใจในพระเจ้าคืออะไรล่ะคือการเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าซึ่งเป็นผู้เดียวที่จะช่วยเราให้รอดพ้นจากบาปได้และวางใจในพระองค์โดยการมอบชีวิตที่เหลือของคุณไว้ในทางของพระองค์นั่นเองวันนี้คุณพร้อมรับสิทธิพิเศษในสวรรค์แล้วหรือยังสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยต้อนรับพระเยซูเป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณนะครับสามารถทักแชทมาหาเราได้ครับและสำหรับผู้ที่เป็นคริสเตียนแล้วแต่เพิ่งรู้ความจริง3ข้อนี้ขอให้คุณภูมิใจในชีวิตนี้และรักพระเจ้ามากขึ้นยิ่งกว่าเดิมในทุกๆวันนะครับ ดังนั้น3หลักฐานที่ยืนยันว่าคุณเป็นคนพิเศษสำหรับพระเจ้าก็คือ 1. พระเจ้าทรงสร้างคุณให้เหมือนพระองค์ 2. ทรงส่งพระบุตรมาไถ่บาปให้กับคุณและ 3. ทรงสร้างสวรรค์ไว้ให้สำหรับคุณนั่นเอง